Stay right where you are. It's the president!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ NonSleeperGuys นะฮะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรฮะ
เกมผม
SCP ลงบันไดหันษาอะไรยังไม่รู้เนี่ย
<laughs> ก็ตอนนี้ผมอยู่กับ aoomthehero นะครับผม Dr.gaze นะครับ
ผมเลโอครับ มันมาบุกบ้านกูฮะ
วันนี้คนเล่นคือ Dr.gaze นะครับ
แต่คอมกูครับ
แต่คอม <laughs> ไอ้เหี้ย
ไปชักช้าอะไรลงบันไดเลยดีกว่า
เอาเลยนะ
ไปลงบันได
มึงก็รีบจังเลยนะมึงไม่ใช่คนเล่นเนี่ย
เฮ้ย
จริงเหรอวะ
เก่า ก็ลงไปดิมันจะมีเหี้ยอะไร
ถ้ามันมีไอ้สัตว์
ก็หนีดิ
หนี
มึงดูจอคอมดิสัตว์มึงดูจอคอมดิสัตว์เฮ้ย
ไอ้
ยัง ไอ้เหี้ยเห็นไหมครับว่าบันไดมันจะมืดน่ากลัวมาก
โอ้ยเย้ยแล้วทำไมต้องให้กูเล่นด้วยเนี่ยมึงมาเล่นดิ
มึงอะเล่นสัตว์
ไอ้สัตว์
มึงอย่าเกี่ยงกูดิ
เย้ย
มึงดูราวบันไดฮะมันดูราวบันได
อยากมีกล้องเอ้
เนียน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 
ย เนียน เนียน เนียนหน้ามึงอะ เฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันมีสุดทางวะ
ไม่รู้ แต่ลงไปมึงลงไปดิมึงลงไปมึงไม่เจอแรกๆไม่เจอหรอกไม่ต้องห่วง
แรกๆไม่เจอเดี๋ยวเรื่องแม่งแว่ขึ้นมากูตายเลยเนี่ย มันต่อยเหี้ยอะไรได้ปะวะ
ไม่ได้ลงได้อย่างเดียว
เดินได้อย่างเดียวเนี่ยนะโอ้เกมแม่งหันสาสัตว์อ่ะเหี้ยมึงโอ
เอ อนั่นแหละเดินได้อย่างเดียวสัตว์ ไอ้เหี้ย้
ย โอ้ย
มึงก็มีไฟมันกลัวอะไรสัตว์
มีไฟเหี้ยอะไรครับ
ลงไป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 กลัวอะไรแค่ลงบันได
มึงมาเล่นไหม
มึงอย่าเล่นแล้ว
มึงมาเล่นไหม
กูดูทางให้มึงเดินไปกูดูทางให้ คนละครึ่งเลย คนละครึ่งไอ้เหี้ยมึงก็ดูดิกูยังดูเลยแต่มึงก็ดูดิสัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย คนละครึ่งเลย
ขาสั่นแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยมึงดูดิมึงดูดิกูยังดูเลยเนี่ย
มึงไม่หมุนไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงดูดิลงไปลงไปกูดูอยู่มึงอยู่เนี่ยอยู่มึงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงก้มหัวไอ้สัตว์
มึงไม่หมุนมา
กูหมุนอยู่เนี่ย
หมุนเลยหมุนหมุน
หมุนดูหมุนดู มืดจังวะ
เออเหี้ยว้า
ยัง ไอ้หมุนเหี้ยอะไร
เหี้ยกลัว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดก่อนกูหายใจไม่ทัน
เฮ้ยยังไม่กดหยุดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปต่อไปต่อ
อัดยังเนี่ยเธอไม่อัดไม่เอานะ
อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว
ไอ้ เสียงมันมาใกล้ว่ะ
วันนี้เสียงอะไรไหมครับ พี่ป๋องหนูไม่ไหวแล้ว
ไอ้พ่อ พี่ป๋องช่วยกูด้วยพี่ป๋อง
พี่ป๋อง
พี่ป๋องส่งทีมงานมารับกูดิ
ต้องลงไปข้างล่างครับลงไปเรื่อยๆครับ
ลงบ้องนะ
ต้องลงครับ
ลงบ้องนะ
พี่ป๋องมาลงกับกูไหมสัตว์
ไอ้สัตว์
กี่ชั้นแล้ววะสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยว่าเกมแม่งไร้สาระว่ะเลิกเถอะ
ยัง ไอ้นี่ก็ เหี้ย
เฮ้ยเสียงมันใกล้อ่ะขึ้นไปไม่ได้ด้วยอ่ะมึงกดขึ้นได้ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ได้มึงนี่แหละค่อยไปค่อยไป
มึงหมุนเมาส์ว้า
ยังกูหมุนอยู่มึงอยู่เนี่ยกูอยู่มึงมึงก็แบบนี้ดิสัส
โอ้ยเหี้ยแล้วมึงมาข้างๆชั้น 8
ชั้นแปดชั้นแปดชั้นแปดเลยยี่เก้
เฮ้ยเหี้ยกูว่าแม่งเจอว่ะเพราะเมื่อกี้เราเดินลงมาเราไม่เห็นชั้นเลยนะเว้ย
ไม่บางชั้นก็มีเขียนบางครั้งไม่มีเขียนเว้ย สัตว์เดินไปดิสัตว์เดินไป
ไอ้เหี้ยก็กูกลัว
มึงกลัวกูก็กลัว
เฮ้ยผีมันหน้าตาไงวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เหี้ย
หมุนมาเด้
หมุนนะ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 หมุน
เฮ้ยมันมีชั้นปะวะดูชั้นก่อน นั่นไง นั่นไง
บางชั้นก็มีบางชั้นก็ไม่มี
เฮ้ยสัตว์เอ้ยมันกี่ชั้นวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ฉันรักเธอ
รักพ่อไง
เหี้ย
โอ
หมดเลย้
ยลำบากใจคนแคสเหลือเกินทำเกมออกมาทำยังไงชั้น9แล้วชั้น9แล้ว
ชั้นอะไรชั้นอะไรชั้น
ขอโทษเถอะ
ปะดึมปะดึมปั๊บปั๊บปะดับปะดีดีดา ปะดึมปะดึมปั๊บปั๊บปะดับปะดา
คือถ้าเจอตัวหนึ่งนี่เลิกแคสเลยนะ
อูวิว
กูคงจิตหลอนไปวันๆ
วิววิววิว ฮ่า ชั้น10แล้วครับพี่น้อง
ไอ้ที่กูว่าแม่งไม่เจอแล้วว่ะไอ้สัตว์ กูเดินเมื่อยแล้วเนี่ยเย็ดเคเลย
ถ้ามึงเมื่อยกูก็เมื่อยเหมือนกันในมองหลังคอมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเปิดพัดลมที่ร้อนว่ะเย็ดดก
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเสียงเข้ามาอีกโอ
เดี๋ยวเสียงเข้าไป้ ไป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 
มึงโอ้ย
ไปไป มึงเดินไปดิกูก็เมาอยู่มึงเนี่ยไอ้สัส
ไอ้กูว่าแม่งไม่เจอว่ะเลิกเถอะ
ยังไอ้เหี้ยเกมให้เราลงไปเรื่อยๆสัสเป็ด
ลงไปเจอเหี้ยอะไรวะ
อาจจะมีใคร แซบอยู่ก็เป็นได้
เสียงดังแวบแวบแจ๊บแจ๊บอึบอึบตึบตึบเฮ้ยมึงก็ไปทางนู้นดิวะ
มึ งไป
มึงมาไขว้หน้ากับกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูก็กลัวเหมือนมึงเนี่ยสัส
แม่
หนูจะกลับแล้วแม่
เฮ้ยกลับขึ้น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 
เฮ้ย
โอ้ ยเสียงคุยเลยวะ มึงไม่ให้กูกลับไปเหี้ยแม่งคำรามใส่โอ้
อาจจะมีอะไรอยู่ก็เป็นคุณเจนมาแล้วคุณเจน
เดี๋ยวกูเดินเองมาไอสัตว์ว่าแม่งไม่เจอแล้วแหละไอ้เหี้ย
อ่ะ มาเดินเลยกูดูอยู่อ่ะมึง
แล้วมึงอ่ะ
กูดูอยู่กับมึงนี่ไง
ไอสัตว์มึงมาข้างๆกูดิไอ้แก
โอเคกูดูอยู่กู เช็ดหัว
ถอยหลังลงโชว์ด้วยไอ้เหี้ย
อ่ะเรียบร้อยกูดูอยู่เนี่ยอ่ะ
กูถอยหลังลงอ่ะ ถ้ามันจะแว่มันก็ต้องมาแว่ข้างหลังกูอ่ะ กูรู้แค่เนี้ย
กูปิดตาดูว่าสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงปิดตาดูปิดตาบ้านพ่อมึงเรียกว่าดูเหรอไอ้สัตว์ฮะ
นี่กูดูเนี่ยกูดูเนี่ย
ดูเหี้ยอะไรมึงมาเล่นเลยสัตว์ผัดกันผัดกัน
กูดู กูดูแล้วไม่เอาไม่ผัดไม่ผัดมึงเล่นแล้ว
โอ้ย
กูยกให้มึงมึงบอกจะแค้นเหรอเกมนี้สัตว์เอาเลย
มึงไม่น่าพูดเลยว่ากูจะแค้น ความซวย
กูดูอยู่มึงไม่ต้องห่วงกูดูอยู่มึงไม่ต้องห่วง
มึงดูเหี้ยอะไรมึงเอาผ้าปิดหน้าอยู่เนี่ย
นี่ไงดูอยู่เนี่ยดูอยู่ครึ่งหน้าเนี่ยไหมเนี่ย
กูถอยหลังลงอย่างเดียวจังหวะเนี้ย
มึงเป็นลูกไมเคิลแจ็คสันหรือไงวะ
เออไอสัตว์กู moonwalk ลงไอ้เหี้ยเท่ปะล่ะชั้น14แล้วครับ
ฉันรักเธอ
อย่าเพิ่งมารักกูตอนนี้เลยกูขอร้อง
ไอ้ยัง
ตกใจที่ตะไคร่ลื่นไอ้เหี้ย
ไอ้แป๊บแบบนี้หรือเปล่า
เฮ้ยกูว่าแม่งไม่เจอผีแล้วว่ะพูดจริงนะเนี่ย
เฮ้ยยังลงไปลงไป
วิธีการเล่นแบบไม่ให้กลัวนะฮะก็คือกูต้องถอยหลังลงอย่างเงี้ยนะคือถ้าแม่งจะแว่แม่งก็ต้องแว่มาข้างหลังกู
ดูอยู่
มึงดูเหี้ยอะไรมึงเอาผ้าปิดตา
เห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
คือถ้าสังเกตจากเสียงไมค์คือคุณจะรู้ว่ามันนั่งไกลมากนะฮะปากกูติดไมค์แม่งอยู่คนละโยชน์กับกูอ่ะ
กลัว
มึงกลัวมึงไม่กลัวเหรอไอ้เหี้ย เอาละเอาละ
เอาแล้ว
คือคลิปนี้ผมมั่นใจว่าอาจจะเป็นคลิปที่โวยวายมากที่สุดนะในการ cast เกมของทีมงานเรานะฮะ ดีแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดูตะไคร่โอ้โห เห็นรอยได้นะครับว่ามีคนแฟบไว้แถวนี้
ทำใจไม่ได้ว่ะ กลัวหันหลังมับไปแล้วมันแบบแวบขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยชั้น16
ครับพี่น้องครับ ลองมองใต้หว่างขาสิครับ
ใต้หว่างขาพ่องอะ เฮ้ยนี่เราก็ลงมาถึงชั้น16แล้วนะ
ยังไม่เจออะไรอยู่ดีครับ ผมดูอยู่นะผมดูอยู่ แล้วมึงจะหันหน้ามองทำไมอ่ะมึงไม่มองจอมองกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยก็กลัว
ทำไมกูไม่กลัวนั่นน่ะ7แล้วครับ7แล้วครับ
โอ้
เปิดแล้วว่าแต่กลมลงไปสัตว์เลย
โอ้ย
แน่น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 
กูร้อนแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
แน่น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 
เฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะ
เชี่ยเชี่ย
เชี่ยเลย
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย18นะครับ คันนี้ต่ำกว่าอายุต่ำกว่า17ห้ามเข้านะครับ
เขาบอกว่า ต่ำกว่า18ห้ามเข้าไง เราก็ต้องไป19คนแค่ล่ะ
มืดเนาะ
มืดเนาะ
เฮ้ยเปิดไฟหน่อยดิเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
เปิดไฟเหี้ยอะไรเปิดสุดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
แต่เปิดเบอร์5จะประหยัดไฟ
เบอร์5บ้านหน้าประหยัดไฟ กดเหี้ยอะไรได้บ้างนอกจากเดินเนี่ยกูอยากจะรู้มากเลย โอ้ยทรมานกูอ่ะกูพูดจริงนะเนี่ย แหม
ก็ยังไม่เจออะไรครับพี่น้องครับ
กูไม่แตะเมาส์แล้วเอาง่ายๆอะ
อย่าหยุดครับอย่าหยุดครับอย่าหยุดพูดครับจงอธิบายบรรยากาศนะครับเป็นไงบ้างครับชั้นสอง
กูว่าแม่งหลอกว่ะกูว่าแม่งหลอกว่ะเอาป่ะ แม่งแบบหลอกให้คนพร่ำเพ้อหลอนไปเองไงเหี้ยแบบ
ไม่
ไอสัตว์เอ้ยมาเดินลงบันไดเหี้ยหลอนๆ
คือแบบว่าบางคนเป็นคนบอกว่าเกมนี้ครับถ้าว่ากะจะเจอก็เจอเลยครับจาก20กว่าชั้นเนี่ยกว่าเจอก็เจอใครไม่เจอก็ไปแบบปาไป100ชั้นก็ยังไม่เจออะไรเงี้ย
จริงดิ
จริงๆมีคนเจอจริงครับพี่น้องครับ ผมก็เลยจะเล่นให้พวกคุณดูเป็นขวัญตาเลยครับ
แล้วถ้ากูไม่เจอไอ้สัตว์
ก็ฮาร์ดดิสก์กูก็จะหมดเลย
ไอ้เหี้ย
อัดจนฮาร์ดดิสก์กูหมดนะครับไอ้สัตว์ เหลือ10กว่าจิกเลยครับเนี่ยคลิปนี้
กูขอ 30ชั้นถ้าไม่เจอกูเลิก แต่ถ้ากูเจอตัวเดียวปุ๊บกูเลิกเลยไอ้เหี้ย
ได้
เออ
ชั้นที่ไหนครับ22 แล้วครับ
22 แล้ว
ดูว่าทีมงานเราจะเจอหรือไม่ครับ
กูก็ไม่ได้อยากเจอนะหรอกไอ้ชิบหาย
ทีมงานเราเจอไหมผมก็ดูอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับ
มึงเอามานั่งใกล้ๆไอ้สัตว์เสียงมึงอะเบาชิบหายแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงเบาไม่เบาช่างมัน นี่กูก็อยู่กับมึงอ่ะ
อยู่กับกูเหี้ยอะไรเหมือนกูเดินคนเดียวไอ้สัตว์
กูเป็นคนสั่งครับ กูเป็นพี่ป๋องนะสัตว์
ป๋องเหี้ยอะไรล่ะ
ป๋องกับคนน้องพับอ่ะ น้องพับคุณแม่ขอร้องอ่ะ
ว่าแม่งไม่เจอแล้วอ่ะพูดอย่างงี้เนี่ย นี่ไม่งั้น30แล้วเนี่ยเฮ้ย30นี่คือเลิกนะฮะ คือเอาเป็นว่าเกมแม่งทำให้กูหลอนหลอนเล่นๆกูยังไม่รู้เลยว่าผีแม่งหน้าตาเป็นไงเหี้ย
กูก็อยากรู้เหมือนมึงอ่ะมันไม่ใช่ผีอะเป็นมันจะเจอสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ย กูก็ดูอยู่กับมึงเลยครับคุณ Dr.gaze ครับ24แล้วครับ24แล้วครับอีก6ชั้นครับดูว่าเราเจอไหมครับ
คือไม่เจอกูก็จะดีใจอะนะ ก็คิดซะว่ากูโง่หลอนไปเองแล้วกัน แต่ถ้าแม่งเจอแล้วก็ กูเลิกเลย
อะเลิกอะไรครับ เลิกแฟบใช่ไหม
เลิกแป๊บหนึ่งวันถุยเลยเฮีย
เอาคุณแฟบทุกวันเหรอครับ
เว้ยกูแป๊บทุกวัน
สะอาดไหม
สะอาด
เป็นคนสุภาพข้างในดีครับ ข้างหลัง
เฮ้ยพ่อ
ยังครับ
ไอสัตว์เดี๋ยวแม่งมาจริงเดี๋ยวกูจะเงิบให้ไอ้เฮีย โอ้ยเฮียเอ้ย
ชั้นที่ไหนชั้นที่ไหนนะ
โอ้ยจะรู้ไหมเนี่ยไม่อยากดูเว้ยเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ดูไม่เห็นแล้วยังไม่ถึง
ไอสัตว์กูว่าแม่งไม่มีชั้น30ไอ้เหี้ย
มีเป็นร้อยชั้นก็ยังมีเกมเนี้ย
เว้ยกูไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยยังครับต้องไปครับต้องทำครับ
ไม่ทำได้ไหม
ต้องทำครับ
ไม่ทำได้ไหม
ต้องทำครับ
ไม่ทำ
ต้องทำเฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปดิสัตว์มึงเข้าไปดิสัตว์ มึงเข้าไปดิสัตว์
มึงอ่ะ มึงอ่ะแล้วมึงอ่ะ
มึงเห็นที่กูเห็นไหม
โอ้ไม่เห็นมั้งไอ้เหี้ยแวบขนาดนั้น
เฮ้ยกันใจไว้รู้กันใจไว้กันใจไว้เห็นไหมคุณเจอใช่ไหม
เฮ้ย จะเจออะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด มันต้องเจอเว้ย แต่ชั้นกูหายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
กูดูอยู่คุณเนี่ย
อีกขออีกชั้นเดียวขออีกชั้นเดียวกูว่า
ไม่เอา 30 30 30
ไอ้สัตว์มันไม่มีเลขแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
สัตว์ยังไม่ 30 กูนับอยู่
ไอ้เหี้ย
สัตว์26 อยู่26อยู่
26แล้วเหรอ เนี่ยเลขมันหายอ่ะ
ต้องไปชั้นหนึ่ง27เยี่ยวเหนียวอะเยี่ยวเหนียว
เย็ดดกเย็ดดกเย็ดดก
ไปครับตอนนี้
เอาละไอ้เหี้ยเอาละไอ้เหี้ย
ทีมงานตึงเครียดแล้วครับเห็นอะไรแวบๆขึ้นมาตึงเครียดแล้วครับ
ขาสั่นนะครับ28แล้ว เฮ้ย ไม่เอาน่ะ
ไม่เอานะเอาหลังได้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเสียวว่ะ
เอานะครับผมคิดว่า
ผมไม่เจอแล้วล่ะ เย้ complete ครับชั้น 30ชั้นหนึ่ง
ยังอีกชั้นหนึ่ง ชั้น 29
โว้ยเอ้ย ลำบากใจกูเหลือเกินฮะ คนแคสแม่งนั่งหัวโดครับ
ดูสิว่าทีมงานเราจะเจอเหี้ยอะไรมา เอาละครับอีกนิดเดียวครับไปครับ Dr.gaze
30แล้วไม่ใช่เหรอ
อีกชั้นหนึ่งครึ่งชั้น
โอ้ย เหี้ยเอ้ย
ไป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 
โอ้ย รอดว่ะ ไม่เจอว่ะ ก็
เอาไหมครับจะต่อไหมครับ
ไม่ต่อไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
กูกลัว มึงมาต่อปะล่ะกู 30มึงต่อด้วย30เอาปะล่ะ
ไม่ เอากูไม่เอา
ไอ้เหี้ยน่ะมันก็เป็นซะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ไม่เอากูไม่เอา
ห้อง
31แล้วด้วย
31ด้วยไอ้เหี้ยเห็นไหมกูบอกแล้ว30จบ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ต่อที่อะไร
เพื่อคนดูอ่ะเพื่อแฟนๆอ่ะ แฟนๆสองคนอ่ะ
ทำยังกับรายการกูเยอะ ผมขอจบการแคสไปเลย
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยมึงมาเล่นไหมเล่า
เอ้ยไม่เล่นกูไม่เล่น
โอ้ย
อ้าว
เหี้ย
ไหนๆมึงก็มาแล้วอ่ะเอาให้มันเจอหน่อยดิยัง
โอ้ ล่าท้าผีเขายังไม่เจอทุกวันเลย มึงจะเก่งกว่าพี่ป๋อมได้ยังไง
ไอสัตว์พี่ป๋อมเขาก็คนน้องพับไอสัตว์
จับเมาส์ให้มันดีๆหน่อย
เออ 32
มัวแต่เอามือกุมตรงหนังไข่อยู่นั่นแหละ
เฮีย
เกากันอยู่ได้ ไอ้สัส
น้องครับ
เครียดนะเนี่ยกูพูดจริงกูเครียดนะเนี่ย
กูเครียดมึงเลยไอสัตว์
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วอ่ะกูไม่เดินละไอ้เหี้ยพอ
เออ
กลัวเป็นบาดทะยักไอ้เหี้ยมึงดูดิ
เฮีย
สนิมแดกน้องหนิมแดก
น้องหนิมงิดปึ๊ดเลยใช่ไหม
งิดปึ๊ดงิดปึ๊ด เงียดปักเงียดปัก
33แล้ว33แล้ว จากที่เราเจอตรงนั้นมาเราเอาไงดี
กูว่า lucky number แล้วล่ะ33 ไอ้เหี้ยกูเดินขึ้นไม่ได้เหมือนมีคนดึงพี่ป๋องครับเหมือนมีคนดึงครับเนี่ยครับ
บ้าไอ้สัตว์มึงกดถอยหลังอ่ะ
ถอยหลังเหี้ยอะไรกูกดเดินขึ้น
เกมนี้ห้ามขึ้นครับ
เอ้ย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  พอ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 เถอะ กลัวแล้ว ว่าเราหลอนไปเองว่ะ ก็ผมขอจบการแคสเกมเพียงเท่านี้นะฮะ
สัตว์แต่ว่ามันไม่เจออ่ะ
ไม่เจอไม่เจอไอ้เหี้ยก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเรานะฮะที่แม่งไม่เจอฮะ
จริงเหรอครับ
ครับ งั้น ผมขอให้ใครที่คิดจะลองเล่นนะฮะ ไป search YouTube ดูเอาน่าจะดีกว่านะมันอาจจะเจอง่ายกว่านี้
เอ้าแล้วเราไม่ YouTube เหรอเนี่ยจะอัพลงเนี่ย
อ่ะก็ YouTube ไงก็
เนี่ยคุณลองเดินไปอีกดิอ่ะ
กูไม่เจอก็กูไม่เจอไงเหี้ย
นั่น
ก็ถ้าอยากเจอก็ไปหาของที่มันคน
เดิน
cast แล้วมันเจอ นั่นแหละ เนี่ย
ชั้นสี่
ชั้นสี่แล้วเนี่ย
ก็ยังไม่เจอครับเห็นไหมฮะ
มันไม่เจอครับผมว่ามันไม่น่าจะเจอ
เห็นไหม
นะ ก็ผม Dr.gaze กับ aoomthehero ครับขอลาไปก่อนนะกับเกมอะไรเขาบอก
SCP บันไดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะช่างแม่งฮะ
SCP บันไดหรรษาฮะก็ใครที่จะลองเล่นก็ลองไปโหลดดูนะ30 เมกใช่ไหม30แม่พ่อไง
ไปเดิน
ฮะขอบคุณมากครับ
เย่